รรเสริญพระเจ้าเนี่ยก็เราจะเห็นพระลักษณะของพระเจ้าครบถ้วนนะคะ เพราะงั้นถ้าเราเป็นลูกของพระเจ้าพระบิดาเนี่ยเราจะไม่ขาดสิ่งใดเลย แต่ที่เราขาดเนี่ยเป็นเพราะเราชอบออกนอกร่มถูกไหม นะคะเพราะงั้นเนี่ยเราเองเนี่ยเราจะต้องกลับเข้ามาในร่มเรามีพระคัมภีร์เราอ่านพระคัมภีร์และพระเจ้าเนี่ยจะพูดกับเราและเราก็กลับใจใหม่นะคะ และทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่พระเจ้าให้เราได้รับความรอดเนี่ยในยอห์นบทที่17นะคะได้พูดเอาไว้ว่า พระองค์ในข้อที่2นะคะพระองค์ได้โปรดให้พระบุตรมีอำนาจเหนือมนุษย์ทั้งสิ้นเพื่อให้พระบุตรประทานชีวิตนิรันดร์แก่ ผู้ที่พระองค์ทรงมอบแก่พระบุตรนั้น และนี่คือชีวิตนิรันดร์ที่เขารู้จักกับพระองค์ผู้ทรงเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้องค์เดียวและรู้จักพระเยซูคริสต์ ที่พระองค์ทรงใช้มา ข้าพระองค์ได้ถวายเกียรติแด่พระองค์ในโลกเพราะข้าพระองค์ได้กระทำกิจที่พระองค์ทรงให้ข้าพระองค์กระทำนั้นสำเร็จแล้ว เช่นเดียวกันถ้าพระเจ้าเรียกเราและเราทำในทุกสิ่งสำเร็จเราก็ได้ถวายเกียรติแด่พระเจ้านะคะ บัดนี้พระบิดาเจ้าข้าขอทรงโปรดให้ข้าพระองค์ได้รับเกียรติต่อพระพักตร์ของพระองค์คือเกียรติซึ่งข้าพระองค์ได้ร่วมกับพระองค์ก่อนที่โลกนี้มีมาคำว่าเกียรติเนี่ยวันก่อนดิฉันได้ไปงาน Homecoming และอาจารย์เขาก็ได้พูดถึงว่าคำว่าเกียรติกับคำว่า หน้าต่อหน้ามันอันเดียวกัน นะคะเพราะงั้น เวลาที่พูดถึงเกียรติเนี่ยให้เราเข้าใจนะคะว่าเหมือนกับได้พบพระพักตร์พระเจ้า บัดนี้พระบิดาเจ้าข้าขอทรงโปรดให้ข้าพระองค์ได้รับเกียรติต่อพระพักตร์ของพระองค์คือเกียรติซึ่งข้าพระองค์ได้ร่วมกับพระองค์ก่อนที่โลกนี้มีมาข้าพระองค์ได้สำแดงพระนามของพระองค์แก่คนทั้งหลายที่พระองค์ได้ประทานแก่ข้าพระองค์จากมวลมนุษย์โลกคนเหล่านั้นเป็นของพระองค์แล้วและพระองค์ได้ประทานเขาให้แก่ข้าพระองค์และเขาได้ปฏิบัติตามพระดำรัสของพระองค์แล้ว ต้องปฏิบัติตามพระดำรัสของพระองค์แล้วบัดนี้เขาทั้งหลายรู้ว่าทุกสิ่งที่ข้าพระองค์ที่พระองค์ได้ประทานแก่ข้าพระองค์นั้นมาจากพระองค์ เพราะว่าพระดำรัสที่พระองค์ตรัสประทานให้แก่ข้าพระองค์นั้นข้าพระองค์ได้ให้เขาแล้วและเขาได้รับไว้เขารู้แน่ว่าพระองค์มา ข้าพระองค์มาจากพระองค์และเขาเชื่อว่าพระองค์ได้ทรงใช้ข้าพระองค์มา ข้าพระองค์อธิษฐานเพื่อเขา ข้าพระองค์ไม่ได้อธิษฐานเพื่อโลกแต่เพื่อคนเหล่านั้นที่พระองค์ได้ประทานแก่ข้าพระองค์เพราะว่าเขาเป็นของพระองค์ แสดงว่าอะไรคะพอเราเชื่อเราก็เป็นของพระเจ้าทุกสิ่งที่เป็นของข้าพระองค์ก็เป็นของพระองค์และทุกสิ่งที่เป็นของข้าพระองค์ ที่เป็นของพระองค์ก็เป็นของข้าพระองค์อะไรที่เป็นของพระบิดาก็เป็นของพระเยซูอะไรที่เป็นของพระเยซูนะคะก็เป็นของพระบิดา และข้าพระองค์มีเกียรติในสิ่งเหล่านี้บัดนี้ข้าพระองค์ไม่ได้อยู่ในโลกนี้อีกแต่พวกเขายังอยู่ในโลกนี้คือใครคะพวกเรา และข้าพระองค์กำลังไปหาพระองค์ข้าแต่พระบิดาผู้บริสุทธิ์ขอพระองค์ทรงโปรดพิทักษ์รักษาบรรดาผู้ที่พระองค์ได้ทรงประทานแก่ข้าพระองค์ไว้โดยพระนามของพระองค์เพื่อเขาจะได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเหมือนดังที่ข้าพระองค์กับพระองค์นะคะ เมื่อข้าพระองค์ยังอยู่กับคนเหล่านั้นข้าพระองค์ได้พิทักษ์รักษาเขาผู้ซึ่งพระองค์ได้ประทานแก่ข้าพระองค์ไว้โดยพระนามของพระองค์และข้าพระองค์ได้ปกป้องเขาไว้ไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดเสียไปนอกจากลูกแห่งความพินาศเพื่อให้เป็นจริงตามข้อพระธรรมและบัดนี้ข้าพระองค์กำลังไปหาพระองค์ข้าพระองค์กล่าวถึงสิ่งเหล่านี้ในโลกเพื่อให้เขาได้รับความชื่นชมยินดีของข้าพระองค์อย่างเต็มเปี่ยม ข้าพระองค์ได้มอบพระดำรัสของพระองค์ให้แก่เขาแล้วและในโลกนี้เกลียดชังเขาเพราะว่าเขาไม่ได้เป็นของโลกนี้ดังที่ข้าพระองค์ไม่ได้เป็นของโลกนี้ข้าพระองค์ไม่ได้ขอให้พระองค์เอาเขาออกไปจากโลกแต่ขอทรงปกป้องเขาไว้ให้พ้นจากมารร้าย เขาไม่ใช่ของโลกดังที่ข้าพระองค์ไม่ใช่ของโลกเพราะฉะนั้นพระเจ้ากำลังย้ำว่าเราไม่ใช่ของโลกนี้เราเป็นคนต่างด้าวต่างแดนนะคะเราเป็นของสวรรค์ ขอทรงโปรดชำระเขาให้บริสุทธิ์ด้วยความจริงและพระวจนะของพระองค์เป็นความจริง พระองค์ทรงใช้ข้าพระองค์มาในโลกฉันใดข้าพระองค์ก็ใช้เข้าไปในโลกฉันนั้น พระเยซูถูกใช้เยอะไหมคะ พระเจ้าก็จะใช้เราแบบเดียวกันนะคะ ข้าพระองค์ชำระตัวถวายเพราะเห็นแก่เขาเพื่อให้เขารับการชำระแต่งตั้งไว้โดยสัจจะด้วยเช่นกันข้าพระองค์ไม่ได้อธิษฐานเพื่อคนเหล่านี้พวกเดียวแต่เพื่อคนทั้งปวงที่วางใจในข้าพระองค์เพราะถ้อยคำของเขา เพื่อเขาทั้งหลายจะได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมีคำนี้หลายคำแล้วนะคะดังที่พระองค์คือพระบิดาทรงสถิตในข้าพระองค์ข้าพระองค์อยู่ในพระองค์ เพื่อให้เขาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระองค์และข้าพระองค์ด้วย เพื่อโลกนี้จะได้เชื่อว่าพระองค์ทรงใช้ข้าพระองค์มา ในนี้บอกว่าอะไรคะ พระบิดาสมมุตินี้เป็นพระบิดา สถิตอยู่ในข้าพระองค์อันนี้คือพระเยซูใช่ไหม นะคะ และเพื่อให้เขาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระองค์และข้าพระองค์ใส่เข้าไปในท้องเรา <laughs> เพราะฉะนั้นเรามีใครคะพระบิดาพระบุตรอยู่ในเรานะคะ เกียรติซึ่งพระองค์ได้ประทานแก่ข้าพระองค์ข้าพระองค์ได้มอบให้แก่เขาเพื่อเขาจะได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันดังที่พระองค์กับข้าพระองค์เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ข้าพระองค์อยู่ในเขาตอนนี้พระเยซูอยู่ในเราและพระองค์ก็อยู่ในข้าพระองค์นะคะจะสอดเข้าไปมันก็ไม่ค่อยสุภาพนะคะ เพื่อเขาทั้งหลายจะได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอย่างสมบูรณ์เพื่อโลกจะได้รู้ว่าพระองค์ทรงใช้ข้าพระองค์มา เพราะงั้นการที่เราเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน มันสำคัญที่สุด นะคะ สำคัญกว่างานรับใช้ สำคัญกว่าทุกสิ่ง ทำไมพระเจ้าจึงได้พูดเช่นนั้นนะคะเพราะว่า พระบิดาเจ้าข้า ในนี้บอกว่าเพื่อโลกจะได้รู้ว่าพระองค์ทรงใช้ข้าพระองค์มาและพระองค์ทรงรักเขาเหมือนดังที่พระองค์ทรงรักข้าพระองค์ แสดงว่าพระบิดารักเราเหมือนกับที่พระบิดารักพระเยซูถูกไหม แสดงว่ารักมากไหม รักมากๆเลยพระบิดาเจ้าข้าข้าพระองค์ปรารถนาให้คนเหล่านั้นที่พระองค์ได้ประทานแก่ข้าพระองค์อยู่กับข้าพระองค์ในที่ข้าพระองค์อยู่นั้นเพื่อเขาจะได้เห็นความยิ่งใหญ่ของข้าพระองค์ซึ่งพระองค์ได้ประทานแก่ข้าพระองค์เพราะพระองค์ทรงรักข้าพระองค์ก่อนที่จะสร้างโลก ข้าแต่พระบิดาผู้ทรงธรรมโลกนี้ไม่รู้จักพระองค์แต่ข้าพระองค์รู้จักพระองค์และคนเหล่านี้รู้ว่าพระองค์ทรงใช้ข้าพระองค์มาข้าพระองค์ได้กระทำให้เขารู้จักพระนามของพระองค์และกระทำให้เขารู้อีกเพื่อความรักที่พระองค์ได้ทรงรักข้าพระองค์จะดำรงอยู่ในข้าพระองค์อยู่ในเขาข้าพระองค์อยู่ในเขา พระบิดาอยู่ในพระเยซูและพระเยซูก็มีความรักของพระบิดาและเมื่อพระเยซูอยู่ในเราเรามีความรักของพระเจ้าแน่นอนที่สุดและเมื่อเรามีความรักของพระเจ้าเป็นไงคะ พระเยซูก็อธิษฐานว่าเราจะเป็นหนึ่งเดียวกันนะคะเพราะงั้นการที่เราจะเป็นหนึ่งเดียวกันเนี่ย มันไม่ได้แปลว่า เขาดีและสมบูรณ์แบบถูกไหม เขาไม่ได้สมบูรณ์แบบนะคะเราเปิดไปที่ เดี๋ยวนะปฐมกาลบทที่9ข้อที่18ดูเลยเรากำลังพูดถึงโนอาห์นะคะ อย่าลืมนะคะว่าสิ่งที่พระเจ้าปรารถนาที่สุดก็คือให้เรานั้นเข้ามาเป็นอันหนึ่งเดียวกัน ประเดี๋ยว เราอ่านข้อนี้แล้วเราจะได้เข้าใจนะคะ บุตรของโนอาห์มาจากเรือชื่อเชมฮามและยาเฟตฮามเป็นบิดาของคานาอันเห็นไหมย้ำด้วยนะคะฮามเป็นบิดาของคานาอันต่อมาค่ะสามคนนี้เป็นบุตรชายของโนอาห์มนุษย์จึงกระจายไปทั่วโลกจากคนเหล่านี้ โนอาห์เริ่มเป็นคนทำสวนและปลูกองุ่น ต่อมาค่ะ แล้วท่านดื่มเหล้าองุ่นและเมาแล้วก็นอนเปลือยกายอยู่กลางเต็นท์ของท่าน เวลาเมาแล้วเป็นไงไม่รู้ตัวใช่ไหม เหมือนกับ หน้าทุเรศอะนึกออกไหมคะ ก็เมาเพราะอะไรมนุษย์เรามันมีความบาปนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเมาเนี่ยพระเจ้าถึงได้บอกว่าจงเมาพระวิญญาณไม่ใช่เมาเหล้าใช่ไหมอย่าเมาเหล้าองุ่นแต่จงประกอบด้วยพระวิญญาณก็คือเมาพระวิญญาณนะคะเรามาดูนะคะว่ามีอะไรเกิดขึ้นฮามผู้เป็นบิดาของคานาอันเห็นบิดาของเขาเปลือยกายอยู่จึงบอกพี่ทั้งสองที่อยู่ภายนอก เราอาจจะฟังแล้วดูไม่มีอะไรแต่จริงๆเนี่ยเขากำลังนินทาพ่อเขาและเขาอาจจะเห็นในสิ่งที่ไม่ถูกต้องและเขาอาจจะมีจินตนาการอะไรที่ไม่ถูกต้องและนี่คือเริ่มต้นของการเป็น homosexual นะคะแล้วก็เมื่อเขารู้สึกเช่นนั้นเขาก็ได้มาบอกมานินทากับพี่เขาทั้งสองคน เรามาดูต่อนะคะ เชมกับยาเฟตก็เอาผ้าพาดบ่า ทั้งสองคนแล้วเดินถอยหลัง การที่พาดบ่าคืออะไรคะเอาความรับผิดชอบไว้บนตัวเองนะคะแล้วเขาเดินถอยหลังไปเขาไม่ได้มองตามสิ่งที่ฮามได้บอกนินทาพ่อเขา เช่นเดียวกันในเรื่องนี้นะคะดิฉันก็เลยได้รับการสำแดงเพราะว่ามีอาจารย์คนหนึ่งเขาชื่อ ปะป๊านาธานาเอลแก่มากแล้วนะคะแล้วเขาก็มาเล่าให้ฟัง เขาก็บอกว่าเราลองคิดดูนะว่าจริงแท้ที่จริงแล้วเนี่ย การที่เราไม่ได้ไปมองในสิ่งที่เขาผิดหรือพ่อแม่เรามีความผิดนะคะ เรา ปกปิด พระเจ้าปกปิดไหมเมื่ออดัมทำบาปพระเจ้าได้ปกปิดไว้ไหมคะ เอาฆ่าสัตว์และปกปิดบาปของอาดัมเพื่อพระองค์นั้น ยังสามารถที่จะผูกพันสามารถที่ติดต่อกับเขาได้ นั่นคือการปกปิดนะคะเพราะฉะนั้นการที่เราเห็นคนหนึ่งทำผิดแล้วเราก็ไปแฉเราก็ไปพูดโอ้โหนี่มันทำร้าย มากเลยกับพระกายพระเยซูเพราะพระเยซูอธิษฐานให้เราเป็นหนึ่งเดียวกัน เป็นหนึ่งเดียวกันเพราะฉะนั้นในพี่น้องของเราหรือเราสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเราถึงต้อง ให้อภัยแล้วก็ผ่านไป และเราต้องรู้ว่าเราเป็นคนที่ เป็นมนุษย์คนบาปเนื้อหนังเรามันยังมีบาปนะคะเพราะงั้นเราให้อภัยและเราก็ก้าวผ่านไปไม่ต้องไปจดจำสิ่งเหล่านั้นนะคะและเราก็จะสามารถที่จะเป็นหนึ่งเดียวกันได้ อาจารย์นาธานาเอลเนี่ยเขาก็ได้เล่าให้ฟังเขาแก่มากแล้วเขาน่าจะ90นะคะเขาก็เล่าให้ฟังว่า ผู้รับใช้ซึ่งเป็นพ่อฝ่ายวิญญาณของเขาเนี่ย ดีมากเลยตลอด60ปี และมีวันหนึ่ง มันมีบางสิ่งเกิดขึ้นซึ่งมันไม่ดี และมันทำให้เขาเนี่ยก็เลยความสัมพันธ์กับอาจารย์คนนั้นมันขาดไป แต่พอเขามาเข้าใจถึงเรื่องนี้ เขาก็เลยบอกว่าตลอดเวลาเขาดีมาตลอด60ปี แค่มีครั้งหนึ่งที่เขาพลาด ทุกคนก็กล่าวโทษ เห็นไหมคะ เราได้เห็นผู้รับใช้ไหมคะที่เขาทำดีมาตลอดเลยสร้างเราให้เติบโตด้วยแต่แค่เขาพูดอะไรคำพูดให้เราสะดุดคำเดียว ไม่ต้องเจอหน้ากันอีกเลยใช่ไหม เราต้องกลับใจใหม่เรื่องนี้แล้วก็สิ่งที่ใน Homecoming ที่เขาทำก็คือทำให้เราเข้าใจพระเจ้าเนี่ยไม่ได้ต้องการที่จะให้เรา มาบอกว่าเราทำงานเท่าไรเท่าไหร่แต่พระองค์นั้นมันเหมือนดิฉันเนี่ย ดิฉันพอใจที่จะให้โอ๊กหลานๆข้าวโพดหลานๆมาเจอหน้าพร้อมกัน ดิฉันไม่ได้อยากจะเจอคนละครอบครัวทีละครอบครัวนะถ้าเจอพร้อมกันเราดีใจใช่ไหม มันเป็นอย่างนั้นเช่นเดียวกันพระบิดาก็มีหัวใจแบบนี้แหละที่จะเห็นลูกๆมาแล้วก็มาสนุกสนานหรือมาเล่นหรือมาอะไรกันไม่ต้องมาเสนอหน้าว่าฉันทำงานรับใช้ไปเท่าไหร่ไม่ใช่นะคะเพราะเราต่างคนต่างทำเนี่ยมันสำคัญมากนะคะเราก็มีหน้าที่รับผิดชอบของเรา และเวลาที่เราคนใดคนหนึ่งทำนะคะในคริสตจักรก็เหมือนเราทั้งคริสตจักรทำนั่นเอง งั้นถ้าเรามีมุมมองแบบนี้เข้าใจแบบนี้เราไม่ต้องอิจฉากันด้วย นะคะเราจะอธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกันคนนี้เขาก็อาจจะพูดไม่เป็นประกาศไม่ได้คนนี้ประกาศเก่งไม่มีใครดีกว่าใครนะคะทุกคนสำคัญในพระกายของพระเยซูคริสต์สำคัญมากๆเอเมนนะคะสำคัญมากๆไม่ว่าจะเป็นนักนมัสการหรือเป็นคนที่นมัสการอยู่ข้างล่างถ้าไม่มีพวกเราเจ้า ก็นมัสการไม่ออกหรอก <laughs> ใช่ไหมเพราะงั้นเนี่ยเราสำคัญทุกคนและพระเจ้าก็ต้องการมากๆเลยที่จะให้เราเข้ามาเหมือนกับมีความสุขอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระบิดา นะคะแล้วก็เราก็ได้แล้วก็เมื่อตอนที่ดิฉันไปเนี่ย มัน อาจารย์คือทุกครั้งเนี่ยเราก็ไปแต่ละประเทศแล้วก็แนะนำเหมือนกับมาประเทศไทยเหมือนกับจะพยายามเอาประชาชาติของไทยเขาไม่เรียกว่าเป็นคริสตจักรไหนนะคะเขาจะเรียกว่า Family Thai Family นะคะที่เข้ามาเพื่อให้เข้ามารวมกันและเปิดไปที่วิวรณ์7ข้อที่9ค่ะ หลังจากนั้นมาข้าพเจ้าเห็นและนี่แน่มหาชนที่ไม่มีใครนับจำนวนได้ที่มาจากทุกประชาชาติอ่านต่อค่ะ ทุกเผ่าทุกชนชาติและทุกภาษายืนอยู่ต่อหน้าพระที่นั่งและเฉพาะพระพักตร์พระเมสุโปดกพวกเขาสวมเสื้อผ้าสีขาวและถือใบตาลอยู่ในมือ มีไหมบอกว่าเห็นอัครทูตมายืนศิษยาภิบาลมายืนไม่มีใช่ไหมแต่พูดถึงทุกเผ่าทุกภาษาใช่ไหม พระเจ้าต้องการให้เราเนี่ยเป็นหนึ่งเดียวกัน นะคะคนที่เชื่อพระเยซูเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วก็เมื่อเราเป็นหนึ่งเดียวกันเนี่ยทุกคนก็จะรู้ว่าพระเจ้าได้ส่งพระเยซูมา มันสำคัญมากนะคะเพราะงั้นเราก็ทำหน้าที่ของเราคือเต็มไปด้วยความรักแล้วก็ถ้าพระเจ้าให้เราทำเราก็ทำเพราะเราก็เป็นผู้ได้รับบำเหน็จอยู่ดี นะคะแต่ว่าถ้าเราหยิ่งหรือเราทำให้คนอื่นสะดุด เราก็ทำลายพระกาย และในพระคัมภีร์บอกว่าถ้าเราทำลายพระกาย พระองค์ก็จะทำลายเรา ใช่ไหมเพราะงั้นสิ่งที่เราจะต้องมีปรับเปลี่ยนความคิดเสมอก็คือว่า ในงาน Homecoming อาจารย์เขาก็เอาเผ่านั่นเผ่านี้มา แล้วก็ยกย่องเผ่าด้วยนะ เผ่าซึ่งถ้าเป็นเราเป็นพวกเราเนี่ยเราก็จะรู้สึกเขาอยู่ระดับล่างใช่ไหมแต่ในงานนี้เขายกเผ่าขึ้นมา เพราะว่าเขาถือว่าคนเผ่าทั้งหลายเนี่ยเป็นคนพื้นที่เริ่มต้น เป็นคนบุกเบิกอะ แผ่นดินอะนะคะเพราะฉะนั้นเขายกย่องแล้วก็มันก็จะมีบางเผ่าที่ไม่ถูกกัน สมมติว่ามีเผ่าบางเผ่าไม่ถูกกันกับ คนในชาตินั้นสมมติว่ามีเผ่าม้งไม่ถูกกับคนไทยอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้นะคะแล้วก็เพราะว่าในพระคัมภีร์บอกว่าอะไรคะ ทุกเผ่าทุกชนชาติทุกอย่างใช่ไหม แสดงว่าพระเจ้าไม่ได้เลือกที่รักมักที่ชัง พระองค์เอาทุกคนทุกเผ่า และสิ่งที่เราไป Homecoming มันคือการซ้อมเหมือนซ้อมแต่งงาน นะคะนั่นคือการซ้อมและเรารู้เลยพอเข้าไปอยู่ในบรรยากาศใช่นี่มันมีการซ้อม แล้วก็ ไม่ต้องพูดถึงเรื่องความรอดเลยเพราะถึงเวลามันจะมีการทรงสถิตของพระเจ้ามาแล้วหลายคนที่เข้ามาในงานนี้ก็กลับใจและก็อยากจะเชื่อ นะ มันเป็นอะไรที่พระเจ้าทำเอง นะคะแล้วก็อย่างคนเผ่าเนี่ยเขาก็เอาคนเผ่ามาเขาบอกว่าคนเผ่าเนี่ยเวลาที่เขาเจอกันเข้าจมูก <laughs> แตะกัน แล้วเราก็คิดอันนี้แหละหน้าต่อหน้ากับพระเจ้า และเวลาที่ดิฉันนมัสการนะมันก็ดิฉันก็นึกขึ้นได้นะเฮ้ย อย่างนี้แหละเขาเรียกว่า เดี๋ยวหน้าต่อหน้าพระเจ้านะคะ มันมีหลายอย่างนะที่พวกเขาทำเนี่ยเราก็คิดมันเป็นเรื่องของคนป่าไม่ใช่เลยมันเป็นวิธีการของเขาที่เขาจะนมัสการพระเจ้ามันมีท่ามันมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ในงานนั้น พระเจ้า ก็ได้พูดกับอาจารย์ว่าให้ทำพันธสัญญาเกลือ นะคะก็เดี๋ยวให้เขาปั้นมาเล่าให้ฟังนะ แล้วกลับมาพูดถึงเรื่องความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน คราวที่แล้วดิฉันพูดใช่ไหมตอนเช้าวันอาทิตย์ว่า จะย้ายไปอยู่โบสถ์ไหนก็มาบอกก็แค่นั้นเองดีกว่าเหมือนกับคนโกรธกันนะไปอยู่โบสถ์อื่นแล้วเอ้าเรา มาถึงต่อหน้าพระเยซูอยู่ YOOKPRAKUN ค่ะพระเยซูไม่รู้จักหรอก ในพระคัมภีร์นะคะพูดถึงคำว่าคริสตจักรอยู่2 ครั้งเองนะ นอกนั้นถ้าเราอ่านในเรื่องของพระเยซูก่อนที่พระองค์จะจากไปคือความเป็นอันหนึ่งเดียวกันของคริสเตียนนั่นแหละ อ๋อคนนี้มันไม่พูดภาษาแปลกๆก็ไอ้คนพูดภาษาแปลกๆก็พูดไป <laughs> ไอ้คนไม่พูดก็ไม่ต้องพูดนะคะมันก็มีหน้าที่ของเขาในแต่ละอย่างและก็แต่ละคนเอเมนนะคะไม่ต้องไปดูถูกกันเลยนะคะ เหมือนกับลูกเราอะ หลานเราไม่เห็นจะเหมือนกันสักคนนึงนะคะนิสัยก็ไม่เหมือนกันเพราะงั้นแต่ว่าเราอยู่ในครอบครัวเดียวกันเอเมนนะคะก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วดิฉันพูดถึงเรื่องนี้ใช่ไหมแล้วก็ดิฉันก็คิดเอ๊ะพระเจ้าลูกรู้สึกอย่างนั้นนะเอ๊ะลูกถูกหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ก็ยังคิดเลยเอ๊ะพูดอย่างนี้ถูกไหมเพราะใครจะไปอยู่โบสถ์ไหนก็ได้แต่ก็มาบอกแค่นั้นเองเราก็ยังเป็นพี่น้องกันเพื่อเราเจอกันเราก็ยังทักทายกันไม่ใช่พอเจอนะหลบ <laughs> มันเหมือนกับโกรธกันทั้งที่เราเป็นคริสเตียนและเราก็เลี้ยงดูกันมาจนโตถูกไหมคะ แล้วพอเสร็จแล้วตอนเย็นค่ะ ดิฉันก็จัดของเตรียมจะไปมาเลเซีย ปรากฏว่ามีคนมากดออดแล้วก็บอกโอ้ นี่มัน6 โมงกว่าแล้วลาซาด้ายังไม่กลับมา <laughs> ดิฉันก็เลยลงมาเปิดปรากฏว่ามีอดีตสมาชิกเรา2 คนมานะคะและเขาก็บอกว่า เขา อธิษฐาน บอกพระเจ้าอยากจะเจอแม่คือเขาแม่เขาจากไป แล้วก็เห็นหน้าอาจารย์นี่แหละดีนะ <laughs> เขาก็เลยซื้อทองมาให้อาจารย์1 บาท แสดงว่าตอนเช้าที่พูดเนี่ยพระเจ้า confirm ว่าถูกต้อง <laughs> จริงไม่จริง แล้วก็ และเขาก็บอกว่าเดี๋ยวนี้เขาย้ายไปอยู่ที่ไหนซึ่งเขาหายไปประมาณ2 ปีโดยที่ไม่รู้เลยว่าเขาไปไหน นะคะเราก็เพียงแต่อธิษฐานให้แค่นั้นเพราะฉะนั้นเรามีหน้าที่อย่างเดียวคือเราโอเคกับทุกสถานการณ์และเราต้องไว้วางใจพระเจ้าอธิษฐานเผื่อนะคะงั้นให้เรามีความเข้าใจนะคะในเรื่องนี้ว่าถ้าเราจะถูกใจพระเจ้ามากที่สุดก็คือความเป็นหนึ่งเดียวกันนะคะ ดิฉันเป็นนักประกาศดิฉันก็ประกาศเลยฉันก็คิดว่าคะแนนเยอะใช่มันก็มีบำเหน็จส่วนตัวแต่สิ่งที่พระเจ้าต้องการ หนึ่งการประกาศมันขยายร่างกาย แต่ว่าในร่างกายนั้นต้องเป็นหนึ่งเดียวกัน เอเมนนะคะแล้วดิฉันเชื่อว่าสิ่งที่พระเจ้าพูดกับดิฉันว่าประเทศไทยเป็นของเจ้าเนี่ยเป็นเพราะดิฉันเข้าใจเรื่องนี้ เพราะงั้นเมื่อดิฉันเข้าใจเรื่องนี้ เราก็จะอธิษฐานเพื่อ ทุกๆแห่งเพราะเขาคือพี่น้องเราเอเมนนะคะเราขอบคุณพระเจ้าจริงๆ ก็ได้ทองมาบาทหนึ่งนะ โอเคจะให้ข้าวปั้นขึ้นมาเล่าให้ฟัง
จะบอกว่า ปั้นจำไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างโอเค เมื่อกี้อาจารย์สิริพรให้พูดเกี่ยวกับ พันธสัญญาเกลือ ก็คือในอะไรนะ ใช่ในงานสัมมนา Homecoming อาจารย์ได้พูด ที่มาเลเซียครับอาจารย์ได้พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องพันธสัญญาที่ เวลาพระเจ้าทำพันธสัญญากับเราอย่าลืมเรื่องพันธสัญญาเกลือให้อย่าลืมเกลือเพราะว่าที่อาจารย์เขาอธิบาย ยกตัวอย่างไม่ใช่ยกตัวอย่างสิอธิบายให้พวกเราเข้าใจว่า พวกเราเนี่ยเป็นเกลือของโลกนี้ แล้วก็ในพระคัมภีร์ได้เขียนได้บอกไว้ว่า ถ้าเกิดเกลือเสียรสชาติไปมันก็จะไม่ใช่เกลืออีกแล้วเราแค่ต้องอย่าให้เราเสียรสชาติของพวกเราไปเพราะว่าหน้าที่ของพวกเราเนี่ย คือเกลือที่จะต้องถนอมโลกนี้ไว้ โลกนี้ไว้ทั้งโลกเพื่อให้พระเจ้าได้มีเวลาที่จะทำงานของพระองค์ได้นานมากขึ้นเพื่อยืดเวลายุคสุดท้ายให้ยาวออกไป ในการนมัสการที่มาเลเซียนะครับที่ Homecoming งานนี้คือมันจะเป็นความรู้สึกที่ว่า มันไม่ใช่เหมือนกับว่าเรานมัสการที่โบสถ์โดยที่มีแบบว่ามีนักดนตรีมีผู้นำเพื่อจะนำเราเข้าไปหาพระเจ้าแล้วเป็นการที่เราบอกว่าเราอยู่กับพระเจ้าสองคน มันไม่ใช่ความรู้สึกอย่างนั้นแต่มันเป็นความรู้สึกเหมือนกับว่า แทนที่จะเป็นนักดนตรีนำเนี่ยหรือว่าผู้นำนมัสการนำเนี่ย มันจะเป็นการที่ นักดนตรีกับผู้นำนมัสการจะเป็นแค่คนที่ค่อยๆพาเราไป ส่วนคนที่อยู่ด้านล่างเนี่ย ผู้ที่เข้าร่วมประชุมเนี่ย จริงๆแล้วเป็นผู้นำ เป็นผู้ที่ทำให้ทุกอย่างโฟลว์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆความรู้สึกจะเป็นการที่เหมือนกับว่าไม่ใช่แค่เราคุยกับพ่อแต่เหมือนกับว่าเราลูกๆหลายๆคนอะรวมตัวกันแล้วก็เข้าไปคุยกับพ่อมันจะไม่ได้เป็นความรู้สึกแบบว่าส่วนตัวแต่เป็นความรู้สึกที่ว่าเราอยู่กับพระเจ้ากันเป็นกลุ่ม เป็นความรู้สึกอย่างนั้นครับใช่ ใช่เป็นครอบครัว หมดละ
เดี๋ยววันนี้เราเอามั่งนะ คือมันเหมือนกับว่าเรารู้สึกยังไงเรามีอะไรเนี่ยเราก็ทำอย่างอิสระนะคะเพราะงั้นเนี่ยมันก็จะไม่ถูกบังคับนะคะเราก็เหมือนกับว่า ลูกๆหลานๆมาบ้านพ่อแล้วก็มามีความสุขด้วยกันนะคะมันก็เหมือนกับว่ามันเป็นอิสระ นะนั้นก็อยากจะและความรู้สึกที่เป็นอิสระมันก็จะทำให้เราเหมือนได้รับพระสิริแล้วก็ได้รับอะไรที่เราต้องการนะคะแล้วก็ความรักของพระเจ้าก็จะลงมามันก็จะเหมือนกับชำระจิตใจเราเรารู้สึก เรามองหน้าใครนะคะ <laughs> วันที่เขาบอกว่าเป็นวันเกิดใครมาเกิดวันนี้แต่ช่วงนี้ ขึ้นมานะคะเราก็มอง มีคนตัวอ้วนตัวผอมแต่งตัวสวยแต่งตัวไม่สวย โอ้ สารพัดยี่ห้อเลยนะคะบนนั้น แต่ว่าทั้งหมดก็คือลูกของพระเจ้านะ และมันเลยทำให้เรารู้สึกว่า พระเจ้าไม่ได้มองเราข้างนอกเลยนะพระเจ้ามองเราที่ข้างใน และตัวดิฉันเองก็ได้รับนิมิตจากพระเจ้าว่าพระองค์นั้นกำลังหลอมรวมทั้งหมดมา แล้วก็เหมือนกับพอเราหลอมเรามันก็เหมือนกับว่ามันมีขยะด้วยนะก็คือมันคงเนื้อหนังเรานะพระองค์ก็แงะออกแล้วก็หลอมมาเหลือแต่ทองแล้วก็มาเป็นเหมือนตุ๊กตาทองตัวหนึ่งอะเพราะฉะนั้นแสดงว่าเวลาที่พระเจ้ามองเราเนี่ยพระองค์มองทะลุและพระองค์ก็รู้ถึงความอ่อนแอของเราแต่พระองค์นั้นมองทะลุแล้วก็ให้เราเนี่ย พอมันเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าไม่ว่าเราจะทำผิดหรือทำไม่ดีขนาดไหนเมื่อเราขอโทษพระเจ้าเราก็เป็นทองคำสำหรับพระองค์เลยนะคะเพราะงั้นก็อยากจะให้พวกเราทุกคนมีความมั่นใจว่าพระองค์รักเราแล้วต้องการที่จะใช้เราและต้องการเราที่จะอยู่ในครอบครัวของพระองค์จริงๆนะคะแล้วก็สิ่งเหล่านี้มันน่าจะเป็นความเข้าใจที่มันจะต้องขยายตัวออกไปในประเทศไทยและเมื่อเราสามารถเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในคริสตจักรทั้งหลายรวมตัวกันเนี่ยเราก็ทำให้ประเทศไทยได้รับความรอด นะเขาก็จะเห็นเช่นนั้นแหละ